แมวในคืนเดือนดับ ในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของประเทศไทย มีชายคนหนึ่งชื่อจัน ชาวบ้านรู้จักเขาดีในฐานะคนขยัน แต่มีนิสัยหงุดหงิดง่าย ไม่ค่อยพูดจากับใคร และมีความเกลียดชังสัตว์บางชนิดโดยไม่มีเหตุผล โดยเฉพาะแมว ตั้งแต่เด็กจันเติบโตมากับความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่ที่มองว่าแมวดำคือสิ่งไม่เป็นมงคล หากมันเดินตัดหน้าตอนออกจากบ้าน ชีวิตจะพบแต่เคราะห์กรรม หากมันร้องตอนกลางคืน บ้านจะมีลางร้าย ด้วยความกลัวและอคตินั้น เมื่อจันเติบโตเป็นหนุ่ม เขาเริ่มทำสิ่งที่ไม่มีใครรู้ คือการลอบฆ่าแมวที่หลงเข้ามาในบริเวณบ้านเขา บางตัวเขาวางยา บางตัวเขาใช้ไม้ตี บางตัวเขาขังไว้จนมันอดอาหารตาย เขาไม่เคยนับว่ากี่ตัวแล้วที่เขาฆ่าไป บ้างเป็นแมวของเพื่อนบ้าน บ้างเป็นแมวจรจัด เขาบอกตัวเองว่าเขาแค่กำจัดสิ่งไม่เป็นมงคลออกจากชีวิต แต่มีเรื่องหนึ่งที่จันไม่เคยลืม คืนเดือนดับครั้งแรก ในคืนเดือนดับอันเงียบสงัด เมื่อหลายปีก่อน จันได้ยินเสียงแมวร้องครางนอกบ้าน เขาหยิบไฟฉายกับไม้หน้าสาม เดินตามเสียงไปจนเจอแมวตัวหนึ่งสีดำสนิท มันนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วง มองเขาด้วยดวงตาเรืองแสงในความมืด จันเดินเข้าไปช้าๆ แล้วเงื้อไม้ขึ้น ทันใดนั้นแมวส่งเสียงร้องเสียงหนึ่งที่ไม่เหมือนแมวทั่วไป มันฟังเหมือนเสียงเด็กเล็กกรีดร้อง มือของจันชะงักไปชั่วครู่ แต่ด้วยใจที่แข็งกระด้าง เขาตีมันเข้าไปเต็มแรง มันดิ้นทุรนทุรายก่อนแน่นิ่งไป ตั้งแต่นั้นมาชีวิตของจันเริ่มเปลี่ยน เงาแมว คืนต่อมาเขาได้ยินเสียงข่วนหน้าต่าง เสียงแมวร้องเบาๆ เหมือนมันเดินวนรอบบ้าน เขาออกไปดูก็ไม่พบอะไร วันต่อต่อมาเขาเริ่มฝันถึงแมว ฝันว่ามันนั่งอยู่ปลายเตียง ฝันว่ามันปีนขึ้นมานั่งบนอกเขา จนเขาหายใจไม่ออก และที่แปลกที่สุดคือเขาเริ่มป่วย หมอหาสาเหตุไม่เจอ เขารู้สึกหนาวแม้ในวันที่ร้อน ร่างกายอ่อนเพลีย น้ำหนักลด และมีแผลเป็นจ้ำดำตามตัวเหมือนรอยเล็บ จันเริ่มหวาดระแวงและพยายามหาทางแก้ เขาไปหาพระ พระท่านไม่พูดอะไร เพียงแต่แนะนำให้หยุดทำกรรมและอุทิศส่วนกุศลให้สัตว์ที่เคยเบียดเบียน เขาไม่สนใจ เขาเชื่อว่าตนไม่ได้ทำอะไรผิด เพราะแมวเป็นแค่สัตว์ไร้ค่าที่นำลางร้ายมาให้ คำสาปจากอดีต วันหนึ่ง มีหญิงแก่คนหนึ่งเดินทางเข้ามาที่หมู่บ้าน หล่อนชื่อยายแก้ว เป็นหมอพื้นบ้านจากตำบลถัดไป แววตาของยายแก้วคมเหมือนคนที่รู้ทุกอย่างโดยไม่ต้องถาม ยายแก้วเดินผ่านหน้าบ้านจันแล้วหยุดมองเขาไป กลิ่นแรงนัก กลิ่นกำสัตว์ วันต่อมายายแก้วมาหาจันถึงบ้าน นำดอกไม้ธูปเทียนมาด้วย หล่อนขออนุญาตไหว้เจ้าที่ในบ้าน และขอให้จันนั่งฟัง เอ็งเคยฆ่าแมวไว้กี่ตัวแล้วละไอ้หนุ่ม ยายถามตรงๆ จันหน้าชา ฉันไม่ได้ฆ่าอะไรสักหน่อย ยายแก้วพยักหน้าเบาๆ แล้ววางพวงมาลัยลงกับพื้น เขามากันเป็นขบวน คืนละตัว คืนละตัวมายืนจ้องเอ็งน่ะ เอ็งไม่เห็น แต่ข้าก็พอได้กลิ่น พวกนี้เขาไม่ไปไหน เขาอยู่เพราะแค้น อยู่เพราะไม่ได้รับการขอขมา จันสั่นไปทั้งตัว เขาพยายามหัวเราะเยาะ มันก็แค่แมว จะจองเวรอะไรขนาดนั้น แมวก็มีชีวิตเหมือนเอ็ง เอ็งฆ่าด้วยความโกรธ ด้วยความเกลียด เขาก็ยึดติดเหมือนมนุษย์ เอ็งทำอย่างนี้มานานแค่ไหนแล้ว จันนิ่งเงียบ คืนเดือนดับสุดท้าย เวลาผ่านไปหลายปี จันอายุมากขึ้น บ้านเขากลายเป็นที่ร้าง ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ผู้คนร่ำลือว่าเขาคุยกับแมว เห็นเงาดำไต่ผนังบ้าน เห็นเขานั่งพูดคนเดียวกับสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น จันเริ่มละเมอพูดถึงแมวที่ไม่มีอยู่จริง เขาจุดธูปทุกวัน รดน้ำต้นไม้หน้าบ้านเหมือนกำลังขอขมาใครสักคน แต่ยิ่งทำ ยิ่งฝัน ยิ่งหนักขึ้น คืนหนึ่งเดือนดับพอดี ฝนตกหนัก ลมพัดกระหน่ำ จันนั่งอยู่กลางบ้าน จุดเทียนล้อมรอบตัวเอง เขาพูดว่า ฉันขอโทษ ขอโทษจริงๆ แต่เสียงร้องแมวก็ดังขึ้นจากทุกมุมบ้าน ประตูเปิดปิดเอง เสียงข่วนผนังดังไม่หยุด แล้วเงาสีดำหลายตัวก็เคลื่อนไหวรวดเร็วไปมาในบ้านเหมือนเงาผ่านกระจก จันล้มลงกับพื้น มือของเขาเกร็งและร่างกายชักกระตุก เหมือนบางอย่างกำลังเกาะแน่นไม่ปล่อย เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบว่าจันเสียชีวิตในท่าตาเบิกโพลง มือเกร็งเหมือนพยายามป้องกันอะไรบางอย่าง รอบตัวเขามีรอยเล็บเต็มไปหมด ราวกับแมวหลายตัวกำลังกระโจนใส่เขา เท่ากรรม หลังงานศพของจันจบลง ผู้ใหญ่บ้านเล่าว่าในคืนเผาศพ เสียงแมวร้องพร้อมกันทั่วหมู่บ้านเหมือนนัดกันไว้ เสียงนั้นฟังแล้วเย็นเยียบจับใจ พระท่านบอกว่ากรรมของเขาหนัก แม้เผาแล้ววิญญาณก็ยังไม่ไปไหน คงต้องรับกรรมอยู่ในภพภูมิอื่นจนกว่าจะสำนึกได้ ทุกวันนี้บ้านของจันยังไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่ แมวในหมู่บ้านยังเดินผ่านบ้านนั้นแล้วหยุดมองอยู่นานก่อนจะเดินจากไป และใครก็ตามที่ได้ยินเรื่องของจันต่างก็ไม่มีใครกล้าทำร้ายแมวอีกเลย